ถ้าทุกคนไปเจอเงื่อนไขสัญลักษณ์ข้อนี้ทุกคนตอบอะไรกันคะ บอกเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยตอบผิดค่ะ เขาถามว่า P เท่ากับ Q เป็นจริง เป็นเท็จหรือไม่แน่ชัด ซึ่ง P อยู่นี่ Q อยู่นี่ เอ๊ะมันบวกกันอยู่ มันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าตอบไม่แน่ชัดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราลองไปดูเฉลยนะ ในเฉลยนะคะ เขาบอกว่าข้อนี้ต้องตอบจริงค่ะ นี่คือคำตอบของเราเลยต้องตอบจริง ก็คือว่าเขามีการเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะคะ มันก็เลยตอบจริงค่ะ และอันนี้เป็นจุดหลอกกพที่ออกสอบบ่อยอีกหนึ่งจุดเลยนะคะ ดังนั้นใครที่อยากรู้ว่ากพมีจุดหลอกอะไรบ้างต้องเน้นอันไหนบ้างครูนุ๊กขอแนะนำเป็นชุด test อันนี้เลยค่ะ อย่างเช่นข้อนี้ถ้าใครไม่เคยเจอก็จะไปไม่เป็นเลยแบบว่าเอ๊ะเราจะหาตัวที่อยู่ในช่องว่างยังไง ซึ่งอันเนี้ยเคยออกสอบมาแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่อยากฝึกให้มันครอบคลุมนะครูนุ๊กขอแนะนำเป็นชุด test อันนี้มากๆเลยค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ชุดนะคะ แล้วก็จะมีเฉลยในเล่มเป็นเฉลยละเอียดด้วย ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ใครที่อยากเอาไปฝึกทำนะคะ ทุกคนสามารถทักมาที่นี่ได้เลยค่ะ